สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราไปดูเฉลยนะคะของแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วก่อนค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนั่นเองค่ะ ก็ข้อหนึ่งนะคะ คุณครูก็ได้เฉลยให้แล้วเนาะ ก็จะเหลือข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้านะคะ นักเรียนสามารถดูนะคะ เฉลยตามนี้ได้เลยนะว่าตัวเองถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือดูไม่ยากเนาะ ดู อ่า เราสามารถดูกะ อ่า ดูแผนภูมิเนาะ แล้วก็ตอบได้เลยนะคะ อันนี้ ส่วนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะ ก็ข้อหนึ่งคุณครูก็ได้เฉลยไปแล้วนะคะ มาดูข้อสองกันค่ะ ข้อสองก็ถามว่าในปีพศใดมีปริมาณน้ำและปริมาณน้ำที่ใช้ต่างกันอยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสาม ล้านลูกบาศก์เมตร วิธีการทำข้อนี้นะคะ ก็คือว่าให้เอาปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำที่ใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยลบกันนะคะ แล้วก็ดูว่าข้อไหนเนี่ยมันตรงกับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสาม ล้านลูกบาศก์เมตรก็ตอบลงไปโดยปีพศที่ตรงกับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง ข้อสามค่ะ เขาถามว่าในปีพศใดมีปริมาณน้ำและปริมาณน้ำที่ใช้ต่างกันมากที่สุด และต่างกันกี่ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้ก็คือ เอาปริมาณน้ำนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ยมาลบกันนะคะ ทุกพศเลยเนาะ นักเรียนก็จะทราบว่าอันไหนที่มันได้ผลต่างมากที่สุดก็คือข้อนั้นแหละนะคะ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ต่อมาข้อสี่ค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้ทั้งหมดกี่ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้ก็คือเอาปริมาณน้ำที่ใช้ทั้งหมดนะคะ เอามาบวกกันค่ะ ทุกพศเลยนะคะ ก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีภาระงานอะไรนะคะ ไม่มีภาระงาน แต่คุณครูเนี่ยจะให้เรียนดูคลิปวิดีโอ แผนภูมิแท่งนะคะ ที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
แผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน สวัสดีค่ะน้องๆ เรากลับมาสนุกกับบทเรียนเกี่ยวกับแผนภูมิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับวิธีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนกันค่ะ ไปดูพีชกับวินคุยกันในห้องสมุดดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ยากจัง ไม่เห็นเข้าใจเลย
เป็นอะไรพีทนั่งหน้าเครียดเลย
ก็เราเขียนแผนภูมิไม่ได้นะสิ
ให้วินช่วยไหม
ขอบใจมากวิน นี่คือข้อมูลจ้า ผลการเลือกตั้งประธานนักเรียน ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้สองร้อยคะแนน ผู้สมัครหมายเลขสองได้สองร้อยเจ็ดคะแนน ผู้สมัครหมายเลขสามได้สองร้อยหกคะแนน ผู้สมัครหมายเลขสี่ได้สองร้อยสิบคะแนน ผู้สมัครหมายเลขห้า ได้สองร้อยห้าคะแนน
แล้วพีทติดที่ตรงไหนเหรอ
ก็เราต้องแบ่งช่วงบนเส้นแสดงจำนวนไงล่ะ แต่เราไม่รู้ว่าควรจะแบ่งอย่างไรดี วินดูนี่สิ เราแบ่งเอาไว้ช่วงละยี่สิบ แต่เราคิดว่ามันดูยากมากๆเลยล่ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้วิธีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนล่ะ
ทำอย่างไรหรอ
พีทลองดูที่ข้อมูลนะ ตัวอย่างนี้มีข้อมูลตั้งแต่ สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ จำนวนเหล่านี้มีค่าใกล้เคียงกันมาก คือต่างกันเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้น เราจึงควรเน้นความแตกต่างเฉพาะตอนปลาย แล้วละข้อมูลที่ต่ำกว่า สองร้อย ไว้ โดยใช้เส้นหยักแบบนี้ แสดงถึงการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน เราจะย่นระยะตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วแบ่งช่วงทีละ สอง ไปจนถึง สองร้อยสิบสอง เราก็จะได้แผนภูมิแบบนี้ไง เห็นไหมว่าดูง่ายกว่าเยอะเลย
จริงด้วย แต่เอ๊ะ ทำไมเราต้องย่นไว้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล่ะ จำนวนอื่นไม่ได้หรอ
ได้เซ การย่นระยะจะดูตามความเหมาะสมจ้ะ แต่จำไว้ว่าเราจะต้องย่นระยะให้น้อยกว่าจำนวนที่ต่ำสุดในข้อมูล นั่นคือห้ามเท่ากับ สองร้อย นั่นเอง
อ๋อ แล้วการย่นระยะแบบนี้จะใช้เมื่อไหร่บ้างหรอ
การย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนเหมาะกับข้อมูลที่มีค่ามากหรือข้อมูลที่มีค่าใกล้เคียงกันจ้ะ พีทลองดูข้อมูลนี้สิ พื้นที่การเกิดไฟไหม้ป่า พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองหมื่นหกร้อย ไร่ ภาคเหนือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ไร่ ภาคใต้ สองหมื่นสามพันสองร้อย ไร่ ข้อมูลนี้มีค่ามาก เราต้องใช้การย่นระยะ พีทคิดว่าเราควรแบ่งช่วงยังไงดี
เอ เราควรให้แกนตั้งเป็นเส้นแสดงจำนวนและแกนนอนเป็นเส้นแสดงชื่อภาคต่างๆ จำนวนมีตั้งแต่ สองหมื่นหกร้อย ขึ้นไป เราควรย่นระยะตั้งแต่ศูนย์ถึง สองหมื่น แล้วแบ่งช่วงทีละ สองพัน ไปจนถึง สามหมื่นสี่พัน เราก็จะได้แผนภูมิแบบนี้ ถูกต้องไหมวิน
ใช่แล้วล่ะพีท ความจริงแล้วเราจะย่นระยะหรือแบ่งช่วงทีละเท่าไหร่ก็ได้นะ เพียงแต่ข้อมูลต้องถูกต้องจ้ะ การย่นระยะจะช่วยให้เราอ่านข้อมูลได้ง่ายขึ้น เพราะจะเห็นความแตกต่างได้ชัด พีทลองอ่านแผนภูมิแท่งภาพนี้ดูซิ แผนภูมินี้มีการย่นระยะระหว่างจำนวนใด
ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าร้อย
แล้วแบ่งช่วงทีละเท่าไหร่
แบ่งช่วงทีละห้าสิบแต่ใส่จำนวนทุกช่วงหนึ่งร้อย
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเดือนใดมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และใช้จ่ายเท่าไหร่
เดือนพฤษภาคมใช้จ่ายน้อยที่สุดคือหกร้อยบาท
เดือนที่ใช้จ่ายมากที่สุดคือเดือนใดและใช้จ่ายเท่าไหร่
เดือนที่ใช้จ่ายมากที่สุดคือเดือนมกราคมใช้จ่ายไปเป็นจำนวนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เดือนที่ใช้จ่ายเป็นจำนวนเงินหกร้อยห้าสิบบาทคือเดือนใด
เดือนที่ใช้จ่ายเป็นจำนวนหกร้อยห้าสิบบาทคือเดือนเมษายน
เก่งมากเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกันดีกว่า
ให้น้องๆดูแผนภูมิต่อไปนี้แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องโดยการคลิกเลือกตัวเลขที่ถูกต้องแผนภูมินี้มีการย่นระยะระหว่างจำนวนใดเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย พี่จะสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ การย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนใช้เส้นหยักเพื่อละการแสดงข้อมูลในช่วงนั้นๆ ซึ่งมักจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปถึงจำนวนใดๆ แต่ต้องน้อยกว่าจำนวนที่ต่ำที่สุดในข้อมูลเอาละค่ะน้องๆ ดูเหมือนว่าวินกับพีชกำลังทำแบบฝึกหัดกันสนุกเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันบ้างดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆ เขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่กำหนดให้ โดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องไปทีละข้อ จากนั้นอ่านแผนภูมิที่ได้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อมูลในตารางนี้แสดงรายจ่ายของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แกนตั้งของแผนภูมิควรแสดงข้อมูลส่วนใด
เป็นยังไงบ้างล่ะพีท เข้าใจแผนภูมิที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้ว ขอบใจมากนะวิน เราจะกลับไปฝึกทำที่บ้านบ่อยๆ เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วล่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย